สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาเปลี่ยนไฟท้าย รถคลิก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวตัวแรกไม่ใช่ตัว แอล อี ดี นะครับ ไฟท้ายมันก็บอกอยู่แล้วไฟท้ายมันก็อยู่ฝั่งท้ายนะครับ เนี่ย เปลี่ยนไฟท้ายมาแล้วจะมีน็อตอยู่นี้นะครับ น็อตหัวแฉกใช้ไขควงแฉกขัน ระวังน็อตหล่นหายนะครับ ก็ มันออก มาแล้วก็ เคาะนิดนึงนะครับ มันหลุดแล้ว ผมจะใช้วิธีเคาะนิดนึงนะครับ ครับผม ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ มันจะอยู่ข้างใต้นะครับ แล้วก็ ขันเบียดเบียดหน่อยนะ ระวังมันหล่นหายนะครับ จากนั้นแล้วก็ ถอดอันนี้ออกมานะครับ มันก็จะเห็นประมาณนี้แหละ แล้วก็ใช้มือนะครับ ใช้มือล้วง ตอนนี้ดูก่อนว่ามันขาดหลอดไหนนะ เดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์นะครับ มันขาดหลอดไหน ไฟเบรก ติดไหม ไม่ติด ไม่ติด ไม่ติดเลย ขาดหมดหรือเปล่า เอามือเข้าไปแล้วก็หมุนนะครับ มันมีจังหวะหมุนอยู่ นะครับ เวลาหมุนเราต้องหมุน เขาเรียกหมุนอะไร หมุนไปทางฝั่งนี้นะครับ เราต้องหมุน หมุนไปทางฝั่งนี้แล้วก็มันจะมีล็อกนะครับ หมุนนิดเดียวนะครับ หมุนแก๊กเดียวแล้วก็ดึงออกมาดู นะ มันก็จะเจอ เนี่ย มันก็จะขาด ถ้าขาดมันก็จะเป็นสีนี้นะครับ ดึงออกมาเลยนะครับ ค่อยๆขยับหน่อย โอ้โห เนี่ยฮะ ถ้ามันขาดมันก็จะเป็นสี อ่า เงินเงินนะครับ ออกเงินเงินเลย แต่ถ้าเป็นตัวใหม่นะครับ เวลาเราซื้อมา แล้วก็ จะให้ดูตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่มันก็จะสีไม่เงินนะมันก็จะสีใส ตัวที่ขาดมันก็จะเป็นสีเนี่ยสีเงินเงิน นะครับ อันนี้ไม่ขาด ไม่ขาดเวลาใส่แล้วก็ มันจะมีขั้วแปรๆนี่แหละครับผมแล้วก็เสียบเข้าไปตรงๆนะ เสียบเข้าไปเราเทสลองดูนะครับทีนี้ เราก็มาเปิดสวิตช์นะครับ ติดไหม อ่าเวลาเรากำเบรกมือมันก็ติดแล้วนะครับ เบรกมือนะครับอันนี้เบรกเท้าติดไหม เบรกเท้าหลังติดนะครับตัวนี้ ก็ตัวนี้ไม่ขาดแล้วก็ ตัวนี้ไม่ขาดเราก็ต้องไม่ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ จากนั้นเวลาใส่คืนก็ เอาเข้าไปนะครับ สังเกตมันจะมีล็อกของมันอยู่นะแล้วก็ เอามือดันเบียดเบียดเข้าไปหน่อยนะครับ ก็ใช้ช่วงนี้ก็อาจจะใช้ประสาทสัมผัสสักหน่อยหนึ่งนะครับว่า เราควรจะหันติ่งตรงนี้นะครับติ่งนะ เนี่ยมันจะมี สามแฉกเนี่ย หมุนข้างใดข้างหนึ่งนะครับให้มันเข้านะครับ มันก็จะมีจังหวะเข้าของมันนะครับ พอเราสวมเข้าไปได้แล้วครับเราก็ หมุนกลับคืนมาทาง ทางนี้นะครับ เนี่ย เข้าละล็อกเลยละ สังเกตถ้าเราหมุนล็อกถ้ามันเข้าล็อกเรามันก็ดึงไม่ออกนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ถ้าเราจะถอดมาเช็คเราก็เช็คได้แต่ว่าเมื่อกี้มันไม่ขาดนะครับ ก็เราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ แต่ว่าสีมันจะใสไหมลองดูถอดมาเช็คก่อนก็ดี มันจะออก ใกล้เสียแล้วล่ะผมว่า อันนี้ก็หมุนล็อกหนึ่งออกมาเหมือนกันนะครับ เนี่ย มันก็จะ ใกล้แล้วล่ะนะครับ แล้วก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ นะ แบบนี้ก็ไม่ดีแล้ว นะครับ นะสีออกจะ เป็นเปลี่ยนเป็นเพี้ยนไปแล้ว นะ เปลี่ยนไปเลยนะครับ ใส่ก็เอาตัวใหม่นะครับสวมเข้าไป นะสวมเข้าไปอย่างนี้ นะครับตอนใส่ก็ หมุนขึ้นไปเลยนะครับ สวิตช์ค้าง ลืมปิดสวิตช์ ไฟท้ายนะครับ ก็ตอนใส่ก็หมุนเข้าไปให้นะมันตรงล็อก ตัวนี้ก็จะดูง่ายหน่อยเพราะว่ามีแสงนะครับเราก็ดันให้ไปทั้งสี่มุม ให้มันเข้าไปนะครับ ถ้ามันไม่เข้ามันก็หมุนไม่ได้นะเห็นไหมพอมันเข้าแล้วมันก็ ขัดกันไว้นะครับ นะไม่หลุดแล้วครับ แค่นี้ จากนั้นเราก็ประกบกับคืนครับ ตอนใส่ก็ ถอดมาไงก็ใส่งั้นนะครับผม น็อตนะครับน็อตตัวนี้จะเป็นตัวยาว ตัวยาวสองตัวเลยนะครับ ค่อยๆหมุนเข้าไป หมุนพอประมาณนะครับอย่าหมุนแรงนะเดี๋ยวมันจะเกินล็อกนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน คันนี้เปลี่ยนไฟหน้าด้วยนะครับเปลี่ยนไฟหน้า แต่ไฟหน้าผมจะทำคลิปเป็น เป็นถอดดีกว่านะครับไม่ลวงนะครับ คลิปแบบลวง บางคนทำไม่ถนัดทำไม่ได้นะมันจะมีปัญหากันนะ ก็เอาแบบถอด ถอดเปลี่ยนข้างหน้าไปเลยนะครับมันจะได้ ง่ายดีนะ ตัวข้างล่างก็ เจอบางคันนะครับป้ายท่อไอเสียก็ ก็จะบังนะครับบางคันก็ป้ายท่อไอเสียก็ไม่บัง คันนี้มันก็บังนิดหน่อยนะครับแต่ก็ ก็ได้นะครับเป็นไรมันยังขันได้ ขันเข้าก็จะยากนิดนึงเพราะว่ามัน มันไม่ตรงนะครับแล้วก็จะทำให้มันเข้าไปก่อนแล้วก็ค่อยบิดบิดเอานะครับ อันนี้ ก็ ใช้เทคนิคพิเศษหน่อยนึงนะครับในการ ขันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับผม นะครับเพื่อความชัวร์นะครับเราก็ ไปเปิดแล้วก็กำอีกทีนะครับมันต้องติดสองฝั่งนะ ลองดูว่ามันจะติดสองฝั่งไหมนะครับ ติดไหมฮะ ไหม ติดแล้ว นี่ก็ติด ทำกลางวันมันก็ดูยากหน่อยไม่มีคนดูให้ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ก็ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับการเปลี่ยนไฟท้ายของคลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ตัวนี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ